ทุกครั้งที่ผมไปโรงพยาบาล บรรดาผู้คนที่เดินสวนกับผมล้วนดูเป็นกังวล อมทุกข์และเจ็บปวด มันทำให้ผมสงสัยว่า พวกเขากำลังเผชิญอยู่กับอะไรบ้าง ผมได้คำตอบว่า มีหลากหลายโรคภัยที่พาผู้คนมาที่นี่ และหนึ่งในโรคที่ทุกคนมีความเสี่ยงที่จะเป็น คือข้อเสื่อม ผมกลับไปคิดว่าจะทำให้สิ่งที่ได้พบเห็นนี้ดีขึ้นได้อย่างไร และผมก็พบความจริงที่ว่า ผมเป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้ร่ำรวยหรือเก่งเหนือใคร แต่สองสิ่งที่ผมมี คือความรู้และความฝัน ฝันที่จะทำให้คนเจ็บป่วยบนโลกลดน้อยลง ด้วยความเชื่อมั่นว่าวัตถุดิบของไทยคือตัวยาที่ดีที่สุด ผมกลับไปรื้อความรู้โบราณที่ใครหลายๆคนเพิกเฉย บวกกับนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์ ค้นคว้าทดลองครั้งแล้วครั้งเล่า จนกว่าจะได้ผลสรุปที่แน่นอน เพราะเป้าหมายของการวิจัยครั้งนี้ คือการหาสิ่งที่จะช่วยชีวิตคนให้ได้มากที่สุด ในที่สุดก็ค้นพบสารสกัดธรรมชาติเซซามินที่ซ่อนอยู่ในเม็ดงาเม็ดเล็กๆที่มีคุณประโยชน์มหาศาล ทั้งยับยั้งเซลล์ทำลายกระดูก ขณะเดียวกันก็เสริมสร้างกระดูกขึ้นมาได้ การได้เห็นความรู้ของตัวเองที่ค้นคว้ามานำมาช่วยชีวิตคนได้จริงๆ แม้ในวันที่ผมไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้วก็ตาม มันคือความสุขที่สุดในชีวิตนักวิจัยอย่างผม และการที่ผมได้มอบองค์ความรู้ทั้งหมดนี้ให้กับไอยราแต่เพียงผู้เดียว ก็ทำให้ผมมั่นใจว่า ความฝันในชีวิตของผมจะเป็นจริง